อ่ะ อันนี้ก็ที่เฮ็ดต้มไก่แหละพี่น้องนะครับ กำลังแยกเนื้อแยกหยังออกนะครับ เพื่อที่จะทำต้มไก่บ้านครับพี่น้องครับ เอาอันนี้สาดให้ข่อยจังหน่อยดู เฮ็ดไปเลย บ่เป็นหยัง ธรรมชาติทั้งหมดไม่เป็นไร เทไปเลย เพิ่นมักเบิ่งธรรมชาติตั๊ว เพิ่นบ่มักเบิ่งตัวอัน หลุดบ้าง นั่นบ้างก็ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันเป็นหนังเป็นละคร นี่คือชีวิตจริงเนาะพี่น้องเนาะ ต้มไก่จะแล้ว คิดอยากหลาย เมนูต้มไก่ ไปซื้อไก่บ้านเพิ่นมา พี่น้องเอ้ย ข้อยอยากแฮงหลาย ข้อยก็เลย เอ้า ตัวละ 210 บาท แล้วเพิ่นลดให้ว่ามันค่ำแล้วว่าซั่น ลดให้เหลือ 200 บาท ก็พอกิน พอซื้อ ไก่ฆ่าไว้แต่เหิงก็บ่จัก เฮ็ดตอนโคโลเคเลนี่ล่ะ มันจั่งแม่น โอ้ย ยายเอ้ย ผู้เฒ่าเนาะ เราเฮ็ดไก่บ่อันนั้นปานใดวะ เก็บรายละเอียดบ่ได้ ทองมี ทองมี ว่าแต่โยนอีหยังไปหมอนี่ รู้อยู่ดอกว่ามึงหิวข้าว กูก็หิวคือกันกับมึงนั่นล่ะ ถ่าจักคราว กินต้มไก่นำกันเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ ต้มไก่บ้าน พุ้นน่ะแมงจีซอน แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
บ่ อันถ่ายใส่ไปในพี่มาร์คเพิ่นให้บ่ล่ะ พี่มาร์ค เจอเพิ่นว่าไก่บ้านกับไก่ก็ถ่ายบ่ได้ว่าซั่น ฮะ
แล้วคนที่เขาทำกับข้าว ทำไมเขาถ่ายได้
บ่รู้ เห็นเขาถ่ายเขาก็เช็ดต้มกอกต้มไก่เขาก็เฮ็ดได้ล่ะ ถ้าบ่เห็นเขาเป็นหยังเลยล่ะ
เอากันไป
ซอยจงซอยจุ มีดเถือมีดปาดอยู่ก็คือบ่เห็นเป็นหยังเขาก็คือลงอยู่เลยล่ะเขาก็คือเบิ่งเขาอยู่ซั่นเด้
มันอยู่ที่จุดประสงค์มั้ง จุดประสงค์ที่นั้นคือเราทำกับข้าว ไม่เป็นไรหรอก
จะลองเบิ่งคันมันเหลืองมันแดงก็ค่อย งัดออกเอาก็บ่เป็นหยังดอก พี่น้องเพิ่นก็อยากเห็นว่าแต่ละมื้อละเว้นเฮ็ดหยังแหน่แม่นบ่ล่ะ หลีกเลี่ยงเอาสักหน่อย
ติดมั่งติดมั่งไป
อยู่ใกล้วัดพี่น้องเอ้ยได้ยินแต่เสียงพระเทศน์พระสวดอยู่มีแฮงมีแฮงได้ยิน คุณนะ เสียงเจ้าเจ้าอยู่บนพระก็ได้ ทำวัดเย็น อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ ว่าสิย่างไปเล่นวัดก็ มันก็มืดก็ค่ำ หางเทื่อ ตื่นเช้ามาแล้วว่าเอาคือบ่ถ่ายบัดนี้ ก็นั่งเว้านั่งจาไปผู้เดียวไป เจ้าหาขาตั้งมาตั้งให้ข่อยไปเถอะไป พี่น้องเอ้ยนะครับ นี่แหละไก่บ้านนะครับ จากเพิ่นฆ่าไว้แต่เหิงบุก็ส่งสีเขียวๆในจักหน่อยแล้วบ่เป็นหยังดอกกินได้อยู่แต่มันสุกก็ได้ แต่แสดงว่าเพิ่นก็สิฆ่าไว้ตั้งแต่4 โมง 5 โมงเช้าหรือใดบุไปซื้อมาวังค่ำๆนี่นะครับ นี่แหละเป็นจังซี่พี่น้องนะครับเนี่ย <coughs> ข่าตะไคร้ก็ซื้อมาหมดแล้วล่ะ มีแต่ข้างหม้อก็จัดการได้เลยตัว อ่ะ สต็อปไว้ซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยขั้นตอนต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่ง
สมุนไพรใส่เครื่อง
อ่ะ บ่มีทีมงานนะสู คนอื่นเขาถ่ายเขาก็มีทีมงานของเขา ถ่ายซ้ายถ่ายขวาถ่ายหน้าถ่ายหลัง
แล้วพอการใช้แล้วคนที่ว่ามีทีมงานเราคืออย่างนี้แหละ มันจะเป็น อยู่ที่ความใฝ่หาความรู้ มากกว่า
ใส่ลงไปหลายๆ อึ๊บ เอาน้ำก่อน ใส่ไป ต้มไก่ต้มไก่ มา เติมมา